วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่เราชาวสงขลานครินทร์ร่วมใจกันตระหนักและรำลึกถึงวันก่อตั้งวันสถาปนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในภาคใต้ ซึ่งได้รับการพระราชทานนามสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นพระนามฐานันดรศักดิ์ของสมเด็จพระราชบิดากรมหลวงสงขลานครินทร์เป็นสิริมงคลและเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนในนามแห่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
การคงอยู่ของมหาวิทยาลัยมีความสำคัญมาก เพราะนั่นหมายความว่าบุคลากรได้รับใช้ประเทศชาติ ได้ผลิตนักศึกษาเข้ามาบ่มเพาะในรั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อไปรับใช้สังคม
เราได้พยายามผลักดันให้นักศึกษาของเรานะครับได้มีการเติบโตองค์ความรู้ทางปัญญานะครับเราได้ผลักดันให้ได้รับทุนวิจัยได้ผลักดันให้ได้รับทุนการศึกษาทำให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเก่งและฉลาดเพื่อช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติครับ
พวกเราทุกคนต่างตระหนักได้เห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ได้ร่วมกันทำงานสร้างสรรค์เกียรติคุณสร้างสรรค์คุณค่าของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในภาคใต้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสมานฉันท์ในสังคม
วันที่ สิบสาม มีนาคม วันสถาปนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราจึงได้จัดงานคุณค่าสงขลานครินทร์เพื่อเป็นการขอบคุณและแสดงถึงความภาคภูมิใจของบุคลากรเหล่านี้อันทรงคุณค่าของทั้งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ท่านได้ดูแลสังคมชุมชนและเศรษฐกิจของประเทศครับ
ผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมภาคภูมิใจกับเราร่วมกันทำงานร่วมกันเดินต่อไป เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยและพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้ตลอดไป